วันนี้มีคนมากดออดค่ะทุกคน พอเปิดไปก็ไม่เจอใครเลย แต่เจอขนมสองห่อนี้ค่ะ
ขนม
ขนม สันดาได้อะไร สันดาได้อะไร ว้าวได้กระต่าย สัญญาได้กระต่ายไหม
ตะไคร้
กระต่าย
ตะไคร้
สันดาได้อะไรอีก มีไข่ไหมเนาะ มีไข่ไหมคะ โอ้ มีไข่ด้วย
อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้การ์ดจากปาลิ ซ่า
Kom mamma och denna smälta.
โอ้ มัน smälta <laughs> มันละลายอ่ะลูก <laughs> โอ้ละลาย
Kan jag se
อ๋ออันคุดดิ
Botten.
มีป้าให้คุดมาด้วย ให้การ์ดมาด้วย ว้าว
Nej,
อะไรเนี่ย มันละลายเหรอคะ มันละลายแตกมาเลย หนูดีใจไหมคะ ขอบคุณป้าลิซ่ายัง
ขอบคุณค่ะ
สัญญาขอบคุณยังคุณคำมันสยาสัญญา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ